แต่ว่านะ ถ้าฉันไปขอกับเธอตรงๆแล้วก็ เธอก็อาจจะให้มั้ง อาจจะ น่าจะ หรือเปล่านะ เอ๋ซินหลานอย่างนั้นเหรอ ฮัลโหล ผมนั้นกำลังคิดถึง คุณก็โทรมาพอดีเลย ใจตรงกันเลยนะเนี่ย นี่คุณน่ะอย่ามาเล่นลิ้นนะ ที่ฉันโทรมาเนี่ย ก็เพราะว่าจะเชิญคุณ วันอาทิตย์นี้น่ะ เป็นวันเกิดของฉัน ฉันน่ะอยากจะเชิญคุณมางานเลี้ยงวันเกิด แต่ที่จริงแล้ว ฉันก็แค่อยากจะใช้ฐานะคุณชายใหญ่ของตระกูลชูของเขา เพื่อที่จะข่มบริษัทอื่นๆ เขาเองก็น่าจะเดาวัตถุประสงค์ของเราออก แล้วเขาเนี่ยจะปฏิเสธเราหรือเปล่านะ เหอ อ่าฮ่า วันเกิดงั้นเหรอครับ แปลว่าคุณนั้นอยากได้ของขวัญจากผมละสิ แต่ผมนั้นจนนะ พูดตรงๆเลย ก็คือหาของขวัญราคาเกิน หนึ่งร้อยหยวนให้ไม่ได้หรอกนะครับ โอ้ยนี่นายน่ะ สรุปว่าจะมาหรือไม่มา คุยกับอีตานี่เมื่อไหร่ ความดันฉันเนี่ยจะขึ้นทุกทีเลย นี่ฝั่งคุณน่ะ ฝนตกหนักเชียวนะครับ เพราะสวรรค์น่ะเห็นความสวยของคุณ แล้วน้ำลายไหลย้อยแน่ๆเลย หน่อย อีตาบ้าเอ้ย แหมแหมก็แค่อยากจะยืมฐานะของเราเพื่อไปข่มคนอื่นเนี่ย มันมีอะไรต้องอายกันล่ะ ถ้าโลกนี้ไม่มีเธอกับเด็กๆแล้วก็ ก็คงจะไม่มีฉันมาถึงจนทุกวันนี้หรอก เพื่อนเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยอยู่แล้วล่ะ ภาพตัดกลับมาที่สำนักดาบ เจ้าวิลเลียมนะ มันยังไม่ส่งข่าวมาอีกอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะครับ ทั้งไม่ส่งข่าวและยังติดต่อไม่ได้ คนที่พวกเราส่งไปนั้น ก็หาวิลเลียมไม่เจอเลย ผมละเกรงว่า สั่งการลงไป พวกเราน่ะ จะเตรียมบุกประเทศจีน ฉันเลยอยากจะเห็นนัก ไอ้คนที่ชื่อว่าชูหยุนเนี่ย มันมีสามหัวหกขาหรือยังไง ว้าว คนที่ผอ.ชวนไปร่วมงานครั้งนี้ มีแต่คนระดับบนๆทั้งนั้นเลย ไม่คิดเลยนะว่าเขาจะหนีบคุณไปด้วยอีกคนนะคะเนี่ย พวกคุณน่ะ ไม่ได้คบกันอยู่จริงๆใช่ไหม ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีเหตุผลที่จะต้องเชิญคุณไปนี่ นี่นี่ครูเทียน ผมก็ชวนคุณมาเพื่อที่จะเลือกของขวัญนะ ไม่ได้ให้มาเก็บข้อมูลเพื่อไปเมาท์มอยนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ซื้อของที่นี่แหละ รับประกันความโดดเด่นเลยล่ะ ขายของโบราณล้ำค่า แท้แน่นอน ปลอมคืนเงินสิบเท่า โอเค ผมจะซื้อร้านนี้แหละ เอ๊ะ โอเคอย่างนั้นเหรอคะ ฉ-ฉันน่ะล้อเล่นนะคะครูชู ที่นั่นน่ะ มีแต่แขกชั้นสูงนะคะ คุณจะเอาของแบบนั้นไปเป็นของขวัญ แบบนี้ก็โดนหัวเราะเยาะตายแน่เลยค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ของวิเศษคุ้มกันของโลกเซียนไม่ใช่เหรอ ถึงมันจะถูกใช้งานมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังมีพลังมากพอ ที่จะคุ้มครองคนธรรมดาได้อย่างเหลือเฟือเลยล่ะ โฮ สายตาเฉียบคมมากเลยน้องชาย ไอ้นี่น่ะเป็นของที่ดีที่สุดในร้านของเราเลยนะ ถ้าคุณอยากได้แล้วก็จ่ายมาแค่ห้าหมื่นแล้วนายเอาของชิ้นนั้นไปเลย เดี๋ยว ไอ้นี่น่ะนะห้าหมื่นถือปืนไปปล้นธนาคารให้จบเลยไหมพี่ เน่เน่ธุรกิจก็แบบนี้แหละ เขาตั้งราคาไว้เผื่อคนที่ต่อไงล่ะ คุณน่ะคอยดูให้ดีนะ อีแค่หยกผุผุพังๆเนี่ย ดันราคาตั้งขนาดนี้ ต่อให้ลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ยังแพงอยู่ดีนั่นแหละ เท่าแก ผมนี่ถูกใจจริงๆนะเนี่ย ขายให้ผมราคาสิบหยวนเถอะนะ หน่อย ต่อราคาบ้าอะไรของคุณเนี่ย อิตาบ้านี่ จากราคาห้าหมื่นหยวน จะให้ขายในราคาสิบหยวนเนี่ย ใครเขาตกลงก็บ้าแล้ว ได้เลยน้องชาย เอามันไปเลย นี่สหาย ฉันขอดูหยกชิ้นนี้หน่อย จะได้ไหม นี่คุณน่ะ จะดูอะไรล่ะครับ ผมน่ะจ่ายเงินไปแล้วนะ เฉินซิงชวน เฉินหลู่เหมียว อะไรกันเนี่ย ยังไม่ปล่อยอีกอย่างนั้นเหรอ ชิตาลุงเนี่ย มันไม่ธรรมดาแล้ว แถมยังมีพลังขั้นผู้เชี่ยวชาญเลยนะเนี่ย นี่นายน่ะมีมารยาทหน่อยสิ คุณปู่ของฉันน่ะเป็นถึงประมุขของกองทหารแห่งเจียงหนานเชียวนะ ถึงจะเกษียณมาแล้วก็เถอะ นายก็รับมือไม่ไหวหรอก ฉันน่ะให้ราคามากกว่าที่นายจ่ายไปถึงสิบเท่า เอาไปเลย หนึ่งร้อยหยวน พอใจไหมล่ะ เฮ้ หนึ่งร้อยหยวนอย่างนั้นเหรอ ของชิ้นนี้น่ะ ต่อให้มีเงินมากองอยู่ตรงหน้าร้อยล้าน ก็ไม่แน่ว่าจะหาซื้อได้นะ ฉันน่ะไม่สนหรอกว่าพวกคุณนั้นเป็นใคร แต่ฉันไม่ขายหรอก อะเอ๊ะเขาเอาไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ของสิ่งนี้น่ะเป็นของผม ลาก่อนนะลุง โถเว้ย เอาหยกนั่นมานะ นี่หลาน ไม่ต้องตามไปแล้วล่ะ ปู่น่ะสู้เขาไม่ได้เลย อายุเขาเองก็ไม่เท่าไหร่ ก็สำเร็จได้ขนาดนี้เชียว เราได้เจอกับคนที่เหนือชั้น เขาให้แล้วล่ะ